ส่งไปบ้านพนอย่นั้นะบ้านพกนก็นะอุเมืองอุุกรณ์โสวัสดีคขต ถึงถึงนางเล่นางเละคุณรับสบายดีสวัสดีครับพี่น้องปลอดภายพรสสุริยคนด้อยพี่น้องวันนี้สิส่งของกับบ้านเนาะกับประเทศเราเบิ่งว่าราคากล่องน,น้อยน้อสิ พฤศจาน้ำเท่าอยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งของที่เขาจะส่งไปเนาะพี่น้องนี่ราคาสานี่กล่องน้อยๆนพี่น้องเลยเดี๋ยวมาเบิ่งราคาว่าพฤศจิคิดเท่าอยเนาะเดี๋ยวเราลุนเข่าลังสิมันหับเอาพี่น้องเดี๋ยวมาลุนน้ำกันว่าราคาเท่าไหร่มาลุนน้ำกันเนาะไปรัดพอตึงๆมือพอแล้ว จำ,ำได้ไหมส่งของกลับบ้านไปเนาะมือมที่สองจะมาหลับเอาเดี <c oughs> ๋ยวมาเบิ่งกันเพือ่อนทีเอาราคาน้ำเอาค่าส่งเท่าไรเนาะมาดูน้ำกันเด้กของกับโหราณแล้ว <c oughs> ี่นทางในแับนีโทรศัพท์มีเสื้อผ้ามีขนม,นมเล็กๆน้อยๆ้อยแหละของบาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเพื่อนทีเอาเท่าไรน้ำเนาะเอาราคาเท่าไรออ่ใสจะยืนใสเหมือนกันออกมาในซอยเมื่อกอี้ กล้องตัวนี้เอาเอาน้ำจทกว่ารึเปล่มนเริ่มต้นขาร่อยเลยร่อยตัามปรับปัะทีเรียบร้อยแล้วมันเนาะในกล้องน้อยเท็กบาทตุ๊กตา